ถานการณ์ที่ พี่วุฒิและเพื่อนหยิบยกมาเป็นตัวอย่างในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการ คัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ซึ่งในกรอบขอบโครงสร้างของการออกข้อสอบในรอบที่ผ่านมาเราจะเห็นครับว่า รูปแบบของการออกข้อสอบนั้นจะหยิบยกเอาสถานการณ์หยิบยกเอาเรื่องราวใหม่ๆที่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มา ทำเป็นคำถามเพื่อที่จะให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบ เพื่อที่จะดูว่าท่านมีสมรรถนะ ในการตัดสินใจมีสมรรถนะในการ แก้ไขปัญหาในแต่ละสถานการณ์อย่างไร อย่างในคำถามนี้นะครับที่บอกว่า <coughs> เมื่อประชาชน ขอกลับบ้าน ครับ เมื่อประชาชนขอกลับบ้าน ทันที แม้ว่ารายงานล่าสุดระบุว่า มีบ้านกว่า 30% ยังไม่ปลอดภัยเพียงพอ คำถามที่เป็นการวัดถึงสมรรถนะของท่านในข้อนี้เนี่ยก็ถามว่า แล้วท่านก็ถูกกดดัน ให้เปิดพื้นที่ทั้งหมดให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้ประชาชนไม่พอใจ คำถามที่วัดถึงสมรรถนะของท่านนะครับก็จะถามว่า ท่านจะทำอย่างไร นี่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนหยิบยกเอา สถานการณ์หยิบยกเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ใน ความต่อเนื่องของตัวอย่างเนี่ยในเรื่องนี้ก็เอาเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันคลี่คลายแล้ว สถานการณ์น้ำท่วมน้ำลดแล้วแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพเนี่ยต้องการที่จะกลับเข้าไปยังที่บ้านของตนเอง ก็เอาเหตุการณ์นี้นะครับมา ทำเป็น คำถามที่วัดถึงสมรรถนะของท่านนะครับว่าท่านทำอย่างไร วิธีการนะครับ ในการคิดหาคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยท่านจะต้อง อ่านคำถามวิเคราะห์คำถามให้ชัดเจนนะครับว่า ประชาชนเนี่ยเร่งนะครับขอกลับบ้านแล้วก็มีคำว่าทันที แม้มีรายงาน ล่าสุดรายงานที่เป็นปัจจุบันมากล่าสุดว่า ยังมีบ้านอยู่อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ปลอดภัยเพียงพอไม่รู้แหละว่าจะเป็นบ้านของประชาชนที่เร่งอยากจะกลับพื้นที่หรือไม่ นะครับที่องค์กรของท่านเนี่ย ก็ถูกกดดันครับ ให้เปิดพื้นที่ทั้งหมดเร็วที่สุด ไม่ได้บอกว่าเฉพาะ 70% ที่บอกว่าปลอดภัยนะแต่เร่งให้เปิดพื้นที่ทั้งหมดคือรวมถึง 30% ที่บอกว่ายังไม่ปลอดภัยเนี่ยด้วย เพื่อเหตุผลนะเพื่อ ไม่ให้ประชาชนไม่พอใจ ท่านจะทำอย่างไร เป็นลำดับแรกคือสิ่งแรกท่านจะทำอย่างไรเมื่อเจอเหตุการณ์นี้ หลักการอย่างหนึ่งในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนท่านจะประวิงเวลาไม่ได้ ท่านจะต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหา แบบทันท่วงทีเราต้องทันทีอ่ะ ในการแก้ไขความเดือดร้อน ของประชาชนท่านจะประวิงเวลาไม่ได้ ข้อนี้ก็เหมือนกัน ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาต้องการที่กลับที่พัก ท่านจะประวิงเวลาไม่ได้คำว่าประวิงเวลาคือท่านจะรอไม่ได้ งั้นถ้าเราเจอตัวเลือกเป็นลักษณะของการรอ ก่อนดูก่อนอะไรสักอย่างที่เป็นการยืดเวลาเรียกว่าประวิงเวลาเนี่ย ตัดทิ้งได้เลย จริงๆแล้ว มีสูตรลับมีวิธีคิดหลายอย่างนะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าอนุญาตนะให้เข้าทั้งหมดแต่จัดเจ้าที่ยืนเตือนในจุดเสี่ยง อนุญาตให้เข้านะแต่จัดให้ จัด เจ้าที่เนี่ยเตือนในจุดเสี่ยงอันนี้ก็ถือว่า ไปตามที่ประชาชนต้องการ ข้อที่2ครับยืนยันครับว่ามันไม่ปลอดภัย เลื่อนการเข้าพื้นที่ทั้งหมดออกไป มันมีอยู่เพียงแค่ 30% นะที่บอกว่ายังไม่ปลอดภัยแต่ข้อนี้ท่านบอกว่าเลื่อนทั้งหมด ต้องทำให้เหมือนกันไหม อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ ข้อที่3ครับ ตั้งระบบ ตรวจประเมินความเร่งด่วน 24 ชั่วโมง โดยทีมวิศวกร ไฟฟ้าสิ่งแวดล้อม แล้วก็เปิดเฉพาะพื้นที่ที่ตรวจผ่าน อันนี้ดีหน่อยนะไม่มีสเกลหน้าไปตรวจก่อน ตรวจแล้วตรวจผ่านอนุญาต หรือให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ประเมินเบื้องต้นก่อนเพื่อเร่งความเร็ว แล้วผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเขาก็ มันต้องได้ดูว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีเครื่องมือในการทำงานมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เห็นไหม ทุกตัวเลือกเนี่ย ท่านสามารถที่จะตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ท่านคิดว่า น่าจะทำแบบนี้ได้ แต่ในวิธีการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะท่านต้องมีวิธีการคิด ในการสอบในรอบนี้จะสอบอยู่4สมรรถนะ 1ก็คือ การคิดในเชิงกลยุทธ์ ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบพี่จะใช้คำว่า S คือ strategic thinking เป็นเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เป็นการคิดอย่างมีเป้าหมายการคิดเพื่อที่จะทำให้ ไปชนะในสิ่งที่ต้องการได้คือไปบรรลุตามเป้าหมายได้เรียกว่าเป็นไปชนะสิ่งที่ต้องการได้ ในข้อนี้นะครับ การคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ย หลักคิดเวลาตัดสินใจ ท่านต้องห่วงที่ความปลอดภัย ต้องคิดถึงการมีข้อมูลจริง คิดอย่างมีระบบ คำว่าคิดอย่างมีระบบนะครับก็คือคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ คำว่าคิดอย่างมีระบบต้องคิดเพื่อที่จะให้เห็นว่า ไม่ได้คิดเพียงแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพียงแค่อย่างเดียว คำว่าคิดอย่างเป็นระบบเนี่ย ยาวไปถึงการคิดที่เป็น ลักษณะของการคิดที่มี เรียกว่า เป็นการคิดที่ ทำให้เกิดความยั่งยืน คิดแล้วมันเกิดความยั่งยืน เรียกว่าเป็นการคิดอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คำสำคัญในตัวเลือกที่ต้องหานะต้องมีคำว่าตรวจสอบ มีคำว่าประเมิน มีคำว่าให้ผู้เชี่ยวชาญ อันนี้คือเป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นการคิดในเชิงกลยุทธ์ ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะให้คำอธิบายแบบนี้นะครับ มาดู การคิด เชิงกลยุทธ์แล้วนะครับมาดูตัวที่2ครับเรื่องของผู้นำการเปลี่ยนแปลง Change Leadership ในห้องเรียนออนไลน์พี่จะใช้ตัวย่อว่า C Change ก็คือเปลี่ยน ผู้นำการเปลี่ยนแปลง หลักคิดเวลาดูว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านมี C หรือไม่เนี่ยนะครับต้องดูว่าท่านตัดสินใจ เร็วช้าแค่ไหน จัดโครงสร้างของการเร่ง ปัญหา คำว่าจะดูว่าท่านมีความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงมี C บ่งบอกว่าท่านตัดสินใจเร็วจัดโครงสร้างในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือต้องมีคำว่า เร่งด่วน มีทีมเฉพาะกิจคือมันต้องเกิดการเคลื่อนไหวอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำงาน24ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าเจอสถานการณ์แล้วท่านนิ่งเงียบเฉยไม่ใช่อย่างนั้น สมรรถนะตัวที่3นะครับเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนซึ่งตรงนี้เราใช้ตัวย่อว่า P people P people เรื่องของความสามารถในการ พัฒนาคน ซึ่งในข้อนี้นะครับ ท่านจะต้องให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา ชี้เหตุผล สร้างความเชื่อมั่น และสิ่งที่สำคัญครับ สิ่งที่บ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของ ความสามารถในการพัฒนาคน คือต้องทำงานให้เกิดความโปร่งใส ต้องอธิบาย ใช้มาตรฐานเดียวกัน และสมรรถนะตัวที่4ก็คือ leadership ผู้นำที่ต้องมีภาวะผู้นำ พี่จะใช้ตัวย่อในการเรียนรู้ออนไลน์ว่า L leader ซึ่งตรงนี้นะครับ จะต้องมี สมรรถนะที่เห็นว่ามีความรับผิดชอบ ต่อความปลอดภัย ต่อความคุ้มครองของชีวิตของประชาชน ซึ่งจะต้อง เอาความปลอดภัยของชีวิตของประชาชนนะครับ อยู่เหนือความกดดันทางการเมืองและก็อารมณ์ ท่านจะต้องไม่ยอมเสี่ยงไม่ปล่อยปละละเลยครับแต่ต้องใช้หลักฐานทางวิชาการ นี่คือสิ่งที่ บ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะเรื่องของภาวะผู้นำ วิธีการตรงนี้นะครับ ในข้อนี้นะ เนี่ยในห้องเรียนออนไลน์ก็จะให้สูตรย่อมีหลักในการคิดมีวิธีการคิดให้ คือคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยท่านได้แบบทดสอบออนไลน์ ท่านได้ไฟล์ PDF ที่บรรยายเนื้อหาที่เขียนอธิบายเนื้อหา ในแต่ละระดับของสมรรถนะ ได้ที่สำคัญตอนนี้นะครับหลายท่านครับชื่นชอบวิธีการคิด สมรรถนะเหมือนกับแสดงวิธีคิดเหมือนกับท่านคิดคำนวณ คณิตศาสตร์ แต่แสดงเป็นวิธีการคิดด้วยการคิดแบบสมรรถนะ อย่างตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่า2ป2รมา2ป2รปที่1ปลอดภัยปที่2โปร่งใส รอก็ทำเป็นระบบแล้วต้องมีความเร่งด่วนนี่ใช้ในการตัดสินใจในทุกๆสถานการณ์สำหรับการเป็นผู้บริหาร โดยเฉพาะผู้บริหารในระดับสูงท่านจะต้องมีทักษะ ในสมรรถนะในระดับที่สูง ระดับของสมรรถนะเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นระดับที่1 2 3 4 5 คนที่ มีสมรรถนะในระดับที่สูงเนี่ย ท่านจะสอบ ในระดับสูงท่านต้องมีสมรรถนะในระดับสูงตามไปด้วย ปที่1คือเรื่องของความปลอดภัย Safety first ความปลอดภัยต้องมาก่อนอันดับที่1อันดับที่2นะครับต้องดูที่ความโปร่งใสนะครับคำว่าความโปร่งใสดูจากไหนก็ดูจากข้อมูลจริงครับไม่ปิดบังข้อมูล เอาภาษาในการทำงานแบบไม่งบงิบงบงิบอะ จะทำสิ่งใดเนี่ยก็สื่อสารให้เกิดความเข้าใจให้ตรงกัน ต้องทำอย่างเป็นระบบครับใช้ผู้เชี่ยวชาญ มาตรฐาน ใช้ความเร่งด่วนต้องเดินเร็วไม่หยุดนิ่ง ซึ่งในข้อนี้นะครับ ย้อนกลับมาในข้อที่1เนี่ย ท่านเห็นคำตอบเลยครับว่าคนที่จะตอบข้อไหน ที่สอดคล้องกับหลักในการคิด อย่างตัวเลือกที่1บอกว่าเตือนให้เข้า อนุญาตให้เข้าทั้งหมดแต่จัดเจ้าหน้าที่ยืนเตือนในจุดคือปล่อยไปทั้งหมดมันก็จะมารุมมาตุ้มนะเพราะมันมีจุดเสี่ยงอยู่ 30% น่ะ ส่วน ตัวเลือกที่2ว่ายืนยันไม่ปลอดภัยเลื่อนเข้าพื้นที่ทั้งหมดก็คืออันนี้ไม่ให้เข้า ตัวเลือกที่1ให้เข้าทั้งหมด โดยที่มันจะมีจุดเสี่ยงอยู่ ตัวเลือกที่2เหมือนกับตรงข้ามกับตัวเลือกที่1นะก็คือไม่เข้าทั้งหมดเลยทั้งที่มันมีอยู่ 70% ที่มันปลอดภัยแล้วอ่ะคือส่วนใหญ่แล้วก็ปลอดภัยแล้วอ่ะ2ข้อนี้ตัดทิ้งไป นะครับ ตัวเลือกที่4เนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ประเมินเบื้องต้นก่อนเพื่อความเร่งรวดเร็วอันนี้ก็ดูเหมือนเร่งนะแต่ดู คนที่เข้าไปประเมินเนี่ยถามว่าท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือไหม นี่ก็อาจจะขาดทักษะขาดประสบการณ์เรื่องของดูโครงสร้างเรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังมีจุดที่ต้องพัฒนา นั้นคำตอบที่ดีที่สุดในข้อนี้นะครับก็ตอบ ข้อที่3เป็นการคิดอย่างเป็นระบบด้วยทำยังไง ตรวจประเมินเร่งด่วน24ชั่วโมงเลย มีวิศวะดูโครงสร้างของอาคารสถานที่ปลอดภัยไหม ระบบไฟฟ้าปลอดภัยไหมไม่เปิดไฟมาไฟช็อตอีก ดูสิ่งแวดล้อมความสะอาดความไม่สะอาดอย่างไร นะแล้วท่านเนี่ยที่ตรวจแล้วผ่านนะมีหลักการมีแบบประเมินไหมมีประเมินแล้วผ่านก็อนุญาต อาจจะปล่อยมาเป็นกลุ่มของครอบครัวก็ได้กลุ่มบ้านเลขที่ไหมบ้านเลขที่1ตัวนี้ปลอดภัยแล้ววิศวะ ไฟฟ้าวิศวะสิ่งแวดล้อมมีเจ้าที่ไปตรวจประเมินแล้วครอบครัวนี้ ปลอดภัยก็เอากลุ่มนี้ไปก่อน ไม่ต้องปล่อยไปหมดทีเดียวเนี่ยก็เป็นการจัดการอย่างเป็นระบบคิดอย่างเป็นระบบ อันนี้คือทักษะของการเป็นผู้นำผู้บริหารที่ต้องมีทักษะในเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ท่านสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบในรอบนี้ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ฝึกทำข้อสอบทุกๆวัน ไลฟ์สดในทุกๆวันเพื่อที่จะท่าน พัฒนา สมรรถนะที่มีอยู่ในตัวตนของท่านอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป การสอบในรอบนี้ไม่ต่างจากการสอบแข่งขันเพราะ ต้องเอาคนที่มีคะแนนมากที่สุดไปจัดลำดับ คนที่ได้คะแนนมากที่สุดก็จะอยู่ในระดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไล่ตามมา และคนที่มีคะแนนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกสถานที่ที่จะไปรับคำสั่งแต่งตั้งก่อนคนที่มีคะแนนถัดลงมา และที่สำคัญครับ ในการสอบในรอบนี้ เป็นการประเมินถึงทักษะประเมินถึงประสบการณ์ในการทำงาน หลากหลายเรื่องราวครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องของการเป็นผู้นำที่ต้องมีความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ทักษะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ทักษะในเรื่องของ ความสามารถในการพัฒนาคนพัฒนาลูกน้องพัฒนาทีมงาน และทักษะในเรื่องของการคิด ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ เรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ดูรายละเอียดสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ครับ แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ